วิชาภาษาไทย ชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 เรื่อง แม่กอกา
เพลงมาตรากอกา
เด็กทั้งหลายยังจำได้ไหม แม่กอกาในมาตราไทย เป็นคำไทยไม่มีตัวสะกด เราต้องจดจำ เต่าวัวเสือหมีงูไก่กา ปลาโลมาม้าลาจระเข้ คำเหล่านี้ไม่มีตัวสะกด นั่นคือแม่กอกา เด็กทั้งหลายยังจำได้ไหม แม่กอกาในมาตราไทย เป็นคำไทยไม่มีตัวสะกด เราต้องจดจำ เต่าวัวเสือหมีงูไก่กา ปลาโลมาม้าลาจระเข้ คำเหล่านี้ไม่มีตัวสะกด นั่นคือแม่กอกา
ฉันคืออะไร ฉันเป็นตัวอะไร เลื้อยไปเลื้อยมา แขนขาไม่มี มีพิษเหลือร้าย ฉันคืออะไร คำตอบคือ งู ฉันคืออะไร ตัวฉันขรุขระ มักจะรสขม ต้มจืดน่าชม หมูสับยัดไส้ ฉันคืออะไร คำตอบคือ มะระ ฉันคืออะไร ใช้ปิดอาหาร ตัวฉันชำนาญ ป้องกันแมลง ฉันคืออะไร คำตอบคือ ฝาชี ฉันคืออะไร ผลไม้สุกหวาน ดิบทำอาหาร เรียกขานส้มตำ ฉันคืออะไร คำตอบคือ มะละกอ ฉันคืออะไร รู้ไหมสายน้ำ ที่พุ่งสูงล้ำ ผุดจากพื้นดิน ฉันคืออะไร คำตอบคือ น้ำพุ ฉันคืออะไร รู้ไหมคล้ายลิง ไม่ชอบอยู่นิ่ง ปีนป่ายห้อยโหน ฉันคืออะไร คำตอบคือ ชะนี ฉันคืออะไร ดอกไม้ไทยแท้ นำไปกราบแม่ รักแน่แทนคุณ ฉันคืออะไร คำตอบคือ มะลิ ฉันคืออะไร คนมักใส่แขน เป็นรูปวงแหวน ใช้แทนสร้อยมือ ฉันคืออะไร คำตอบคือ กำไล ฉันคืออะไร รู้ไหมแหล่งน้ำ คนสดชื่นล้ำ เดินย่ำหาดทราย ฉันคืออะไร คำตอบคือ ทะเล นักเรียนลองอ่านคำเหล่านี้พร้อมๆกันนะคะ งู มะระ ฝาชี มะละกอ น้ำพุ ชะนี มะลิ กำไล ทะเล คำว่างู มะระ ฝาชี มะละกอ น้ำพุ ชะนี มะลิ กำไล ทะเล เป็นคำที่ไม่มีตัวสะกด เรียกคำเหล่านี้ว่า คำมาตรากอกา เรามารู้จักกับมาตรากอกากันนะคะ มาตรากอกาคือคำที่มีพยัญชนะต้นผสมกับสระและวรรณยุกต์ ไม่มีตัวสะกด จะเป็นสระเสียงสั้น หรือสระเสียงยาวก็ได้ คำในมาตรากอกาที่ผสมด้วยสระเสียงสั้น เช่น ตะไคร้ กะเพรา วิริยะ เปาะแปะ พระเจ้า ร่ำไร ตำหนิ ใจเสาะ คำในมาตรากอกาที่ผสมด้วยสระเสียงยาว เช่น อารี คู่หู โลเล ท่าที พ่อครัว ผู้ดี ตอแย อาสา ถือตัว ข้อเสนอ มาฝึกอ่านคำในมาตรากอกากันค่ะ พลั่ว กีฬา ป่าไม้ หมาป่า สุเหร่า เชอรี่ ปีใหม่ กะหล่ำปลี กระทา หัวปลี จระเข้ หนูตะเภา น้ำประปา ตู้เสื้อผ้า ตะกร้า ปูแสม ปลาไหล อ่านคำและความหมายของคำ ไขว่คว้า หมายถึง เอื้อมมือฉวยเอาอย่างสับสน พยายามจับ หรือถือเอา เชื่อถือ หมายถึง นับถือ ท้อแท้ หมายถึง อ่อนแรง หมดกำลังใจ เจ้าเล่ห์ หมายถึง ผู้มีเล่ห์เหลี่ยมมาก ผู้มีกลอุบายมาก มาลาเรีย หมายถึง ไข้จับสั่น ว้าเหว่ หมายถึง รู้สึกอ้างว้าง ขรุขระ หมายถึง เป็นปุ่มเป็นปม ไม่เรียบ นูนขึ้นทั่วไป เสน่หา หมายถึง ความรัก เด็กๆ คะ ลองมาอ่านประโยคที่มีคำในมาตรากอกากันดูนะคะ คุณยายต้มข่าไก่ใส่หัวปลี ปูแสมอาศัยอยู่ตามป่าชายเลน หนูน้อยร้องไห้และไขว่คว้าหาคนอุ้ม เด็กๆ ที่มาเข้าค่ายต่างมีไมตรีต่อกัน ถนนสายนี้แคบและมีพื้นผิวขรุขระ ฝึกอ่านแม่ไก่ แม่ไก่อยู่ในตะกร้า ไข่ไข่มาสี่ห้าใบ อีแม่กาก็มาไล่ อีแม่ไก่ไล่ตีกา หมาใหญ่ก็ไล่เห่า หมูในเล้าแลดูหมา ปูแสมแลปูนา กะปูม้าปูทะเล เต่านาแลเต่าดำ อยู่ในน้ำกะจระเข้ ปลาทูอยู่ทะเล ปลาขี้เหร่ไม่สู้ดี เรียนจบไปแล้ว นักเรียนมาเล่นเกมมาตรากอกากันนะคะ นักเรียนช่วยพาพี่กระต่ายไปหาคำในแม่กอกากันนะคะ เก่งมากเลยค่ะนักเรียน ดูคลิปจบแล้ว นักเรียนอย่าลืมไปทบทวน ฝึกอ่านคำในแม่กอกากันด้วยนะคะ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ